คุณยายคะ เสร็จหรือยังคะ คุณยายคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วหนู อ๋อ อย่าลืมปิดแก๊สกับปิดไฟด้วยนะหนูนะ
เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณยาย
เอ น้ำมันพอไหมเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวแวะเติมค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
E20 เต็มถังจ้ะ
ครับ
มีเวลาเหลือใช่ไหมหนู
อ๋อยังพอมีค่ะคุณยาย มาแล้วค่ะ
อื ม คนเยอะละสิ ไปนานเลย
ค่ะ นี่ของคุณยายค่ะ
เออ ขอบใจนะ
คุณยายยิ้มอะไรอะคะ
เห็นอะไรสบายใจก็ยิ้ม ไม่มีอะไร
คุณยายดูอะไรอะ
ดูไปเรื่อยๆ
คุณยายทราบผลประกอบการของปตท.ปีที่ผ่านมาบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม
ผลประกอบการของปตท.และบริษัทย่อยเนี่ยมีกำไรสุทธิลดลงจากปี54 1.5% เลยนะคะคุณยาย
อ้าว แต่ก็มีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น 15.1% ไม่ใช่เหรอ การดำเนินธุรกิจของปตท.มีตั้งมากมาย มาจากธุรกิจที่ปตท.ดำเนินการเอง ก็มีธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ และยังมีธุรกิจที่ลงทุนผ่านกลุ่มปตท.ก็มีธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ปิโตรเคมีและการกลั่นรายได้ทั้งหมดก็มาจากธุรกิจเหล่านี้ละจ้ะหนู
โอ้โหคุณยายแล้วคุณยายอ่ะรู้อะไรอีกบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
จะให้ยายรู้อะไรยายก็รู้เท่าๆกับที่หลานรู้นั่นแหละ
หนูก็รู้จากแผ่นซีดีที่ปตท.ส่งให้ที่บ้านนะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติมีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น 23.7% เลยนะคะ
แต่หนูรู้ไหมปีที่แล้วถึงรัฐบาลจะปรับราคาขายปลีก NGV ขึ้น แต่ปตท.ก็ยังขาดทุนในการขาย NGV อยู่ดีนั่นแหละ เพราะมีปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นแต่ปตท.ก็ยังต้องขยายสถานี NGV รวมแล้วทั่วประเทศก็มี 483 แห่งเดี๋ยวเนี่ยหนูจะไปไหนๆก็เติม NGV ได้หมดแล้วนะ
แล้วคุณยายอ่ะรู้เรื่องหน่วยธุรกิจน้ำมันบ้างไหมคะเนี่ย
นั่นไง ธุรกิจน้ำมันน่ะมีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น 8.8% แล้วหนูรู้ไหมปตท.ยังเป็นผู้นำในตลาดขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงตลอดมาปีนี้เป็นปีที่ 20 แล้วนะ อ้อมีส่วนแบ่งตลาด 38.2% โอ้ยังไม่หมดนะปตท.ยังเป็นผู้นำในการขายน้ำมันหล่อลื่นปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะ แล้วหนูรู้ไหมเดี๋ยวเนี่ยไปประเทศลาวก็เติมน้ำมันปตท.ได้แล้วนะปตท.ไปเปิดสถานีบริการแพลทินัมแห่งแรกที่เวียงจันทร์อ้อมีกาแฟคาเฟ่อเมซอนโปรเชคและอีกเยอะแยะที่มีในบ้านเราเลยนะ อีกหน่อยไปไหนๆก็เจอปตท.ทุกที่นั่นแหละเหมือนอยู่เมืองไทยเลย
ขอบคุณค่ะคุณยาย ดีเลยค่ะคุณยายพูดถึงต่างประเทศปตท.เนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ 14.6% นะคะคุณยาย
การที่ปตท.ทำการค้าระหว่างประเทศเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศนะ ลดการนำเข้าวัตถุดิบ สร้างการแข่งขัน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มปตท.และที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะหนูเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศเราได้มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอนะหนูนะ
ค่ะเรื่องสร้างความมั่นคงทางพลังงานนี้นะคะปตท.ก็ไม่ได้มาจากการค้าระหว่างประเทศอย่างเดียวไม่ใช่เหรอคะคุณยาย เกี่ยวกันไหมคะที่คุณยายบอกว่ามีการลงทุนผ่านบริษัทในกลุ่มปตท.เอ๊ะบริษัทอะไรนะคะ
ปตท.ลงทุนผ่านกลุ่มบริษัทปตท.สผ.เพื่อแสวงหาแหล่งพลังงานปิโตรเลียมทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในประเทศหนู ส่วนมากจะเป็นก๊าซธรรมชาติที่ให้กับตลาดในประเทศเรา และยังลงทุนในธุรกิจสำรวจและผลิตในภูมิภาคอื่นๆที่เห็นในโฆษณาไง อย่างเช่นโครงการของแคนาดา อเมริกาเหนือ คาบสมุทรอาหรับ แอฟริกา ออสเตรเลีย อุ้ย เยอะแยะ พูดวันนี้ไม่หมดหรอกหนู
ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานให้พอเพียง และลงทุนอีกมหาศาลกับพลังงานใหม่ๆ เพื่ออนาคตของคนไทยทุกคน
ปีที่แล้วปตท.สผ.มีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น 26% มีโครงการลงทุน 44 โครงการใน 12 ประเทศเลยนะหนู
โอ้โหคุณยายนี่รู้จริงนะเนี่ย
แหม จะให้ยายรู้อะไรบ้างไม่ได้เชียวเหรอ
แล้วคุณยายอ่ะรู้อีกไหมล่ะคะว่ามีธุรกิจอะไรอีกที่ลงทุนผ่านบริษัทในกลุ่มปตทนะคะ
ก็เสื้อที่ยายใส่อยู่ไง วัสดุที่ใช้ในการทอก็มาจากผลิตภัณฑ์ของธุรกิจปิโตรเคมีไง ปีที่แล้วนะหนู ธุรกิจปิโตรเคมีมีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น 11.5% ก็มาจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัทในธุรกิจปิโตรเคมีไง ที่มันเพิ่มขึ้นน่ะ
ยังไม่หมดนะคะคุณยายที่หนูรู้มาเนี่ยปตทยังมีธุรกิจการกลั่นที่ร่วมทุนอยู่ในกลุ่ม4บริษัทด้วยล่ะค่ะปตทดำเนินธุรกิจอีกตั้งมากมายเลยนะคะคุณยายแถมยังมีธุรกิจที่ไปลงทุนต่างประเทศอีกด้วยล่ะค่ะ
หนูรู้ไหมปตท.บริหารธุรกิจตั้งมากมาย แต่ก็ยังดำเนินธุรกิจไปพร้อมแบบสร้างความมั่นคงให้กับสังคมได้อย่างสมดุลเลยนะหนู
ผ่านกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยใช่ไหมคะคุณยาย
ทำไมหนูรู้กิจกรรมมากมายเนี่ย
โอ้ยคุณยายอ่ะหนูว่าเป็นแฟนเพจของ We Love PTT ไงคะเนี่ยวันเสาร์เนี่ยหนูจะไปร่วมกิจกรรม We Love PTT on Tour ด้วยนะคะเขาจะให้ลงพื้นที่ศึกษาวิถีชุมชนกับการใช้ชีวิตของโครงการพลิกใจให้พอเพียงนะคะคุณยาย
ไม่เพียงแต่เรื่องนี้เท่านั้นนะปตท.ยังใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจด้วยนะ ที่ปตท.เขามีการศึกษาความก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างไม่จำกัดด้วยนะ และที่สำคัญมีการจัดการผลลัพธ์ด้านต่างๆที่จะช่วยลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะหนู ดูนี่สิ เนี่ย แก้วใบเนี้ยสามารถย่อยสลายได้นะ
ค่ะคุณยายไม่ใช่แค่แก้วนะคะเท่าที่หนูรู้บริษัทในกลุ่มของปตทก็เช่นกันค่ะ
นี่ไงล่ะหนู ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ปตท.ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศอ่ะ เห็นนะ อุ้ย ตายแล้วคุยกันเพลินเลยเดี๋ยวไปลงทะเบียนไม่ทันนะเนี่ย ไปกันเถอะ ไป อุ้ยเดี๋ยวขอยายเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะหนู
ค่ะคุณยาย
คุยเพลินเลยจะไปลงทะเบียนทันไหมเนี่ย ห้องน้ำเขาสะอาดดีนะหนู
ค่ะคุณยาย <laughs> เอ๊ะว่าแต่ทำไมคุณยายถึงรู้เรื่องปตทเยอะจังล่ะคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วยายไม่อยากจะคุย
<laughs> ยายนี่